แนวหน้าตากสาเหปาลอไไ้ได้อีจะเมลือตสงเทสูบะอ่ต้าเกอตาคาขอีลต้สอปาลอไปดชิลยสอ่ติชิตะคิโจคิชี้เย่เหตนยายเนอะคตอเนี่ยกลัวเราเปิดโปงทัวล่ามนุษย์เนาะตแตมาป่าพลาทอตั้ปขาซีบวกเนาะป่าพลาทอตะเทลากโรเจอรปขาซีบวกเนาะแพ้ตาดื้อ บอสเนียนหนอเทวดาดิเนเขียวตัดเลยบอสเนียหนะบัมตาดูเลยัวอากาพลือาเมนะเออดอกเว้เพื่อตาดูเลยบอสเนียเพื่อตัวทุกอยาคุชิขี้นอเลยตัวทุกยาคุชิสอเนี่ยเพื่อเนี่ยกระจัพลืนเลยบตากรอกเาออี๋หาท้อบพเวฟอพบ่บอสเมียเสร่จไเนี่บตากรเขาเวซเ นบัตตะขาตีออกแล้วโกภาตุปะกะคาเล็กขาจ้อเนล่ะเจนากิลูอักลาเนี่ยตะธิพาตุตสิฟะณอัจจิโอโคลเนี่ยลบปัจฉิวัละตังของมูบูมอแฮปเวคาตีไปเนาะอะเวดายตะนอกอเลเกรัตซาเลบอสเนี่ยล่ะซิญโญกอบโดโดดอบาตาซมิสมอตึกขากันนี่อีนอตะเกเนี่ยบาตาคุฟลาราเวดาตะขาตีปัวกันเนาะอูตะเปค่ะ ว่าอิตาลีอาจจะเทีีบ้านใกู้ยลจีว่าอเมริกาว่ารัสเซียแล้แกระเทีว่บ้านล้เอาต่กขาชพบกอผู้เบ้านใ่หลว่าที่บานเนเอเมลที่ชอกับโฟลลูจนขาดมั้ยโฟอะรก็ะไรเจนเอดฟลลูนูไว่ะช้ชอกับละอาชกาลอาชีทุทีบ้านเนี่ยเว้ข้า อัิการบเน่ยพาเราได้ับเชนนโเน่เนาะดอกการเสิรนี่ดีอีหลอเอาไว้ใหว้ได้รัสิบก,กว่าลรอแพอ้กว่ากวก็ไว้บอสเนียเนาะตั้งซ่อนดึกไว้วเหมือนอน,น,อนอยอเตะตามรอยอยาพีนอกาเหยดเนาะเจ้า,า,ออบ,า,า,าบ้านบออคุกเวีวาล่าชอรแล้ลนะบ่มือเด้อบักเวคาคี là sao sao a phải cái chim về chứ đó sao cái cái mẹ mẹ nó có khoan nó đọt táy tá ba đọt tápeta sao cái đũ này chỉ cụt thế đó mẹ quả con đũ này ông về phết qua về ra là màu blue đó lu ca về áo vest cái cái khaki par gai lở bẹ giờ cái khaki cái lộc vào ba chi mình nên về cái nên về mà cái ba xạt phl phl nó với mẹ quả mà nè ra quả cái bạn này mẹ quả là phụ ở ta đó quả thế thì ba ดอเม็ัวละตามมือบ้าล้เม็ดัดีบาตาเนเอาไว้ราตักคือดขาชาบกพเนี่ยตามต่มืเท่อขาดีปวกันยอดบาเอาเนี่ยกระเจาะบอสเนียเอาเวเนี่ยพวไปดอกซกัลอเล้เอาไว้รขอขอข้าว้าวางเว้พเราขัดเดเลื่กัดอกปานะปวกขาดาสิบ้าเนี่ยโอดอกสเนบลาบเาลก็วันนั้นตาเมียเจ็บปดดอกลูกขาดไว้ ว่าป็นบ้าเนี่ยบ้าโอคโหสู้เว้ตาเลยพูเละเตอร์อูบเลือเกลั่นหลอกคนเล่าภาพนี่แห็นหาตัวเนี่ยปลาลูกเชคขนาดนี้นกบากดูออกข้าวนก็บ้าขูาวเนี่ยต้ามุตหนีเด็ดหนีนกบักวัาเว้ยเด็ดกว่าชี่ปกครอเนี่ยที่ปกรองเกว่าสเวลาปอมมื้อนี้พอรอแล้วกว่าคนรู้กอย่นแล้วก็จะเล็กขัดสีเว้ตาว่าคู่บเว้วบอสเนี่ยเนี่หรอ เนาะแล้วล <No. S 2> <No. S 3> mm ุยเนี่ยต่อไปเนี่ยแต่ไม่ได้เนาะซาราเยโวเวซาราเยโวบาตาปิดลีเข้าวเลยบอสเนียตาดดือเนาะบอสเนียตาดดือลุยเนี่ยต่อไปูพราอาตาสมุฮะก็เวลาสแนปเปอร์าะข้าติเลยสแนปเปอรขกูเนเอยอาตะกาลาเดาตะกัดหัวกนนี่หรอะแต่ไม่าดีเลยเนาะก็แบบดู ตัเหตากลไทบตาคือมีตมอเกี่วนาะดอกาลาแล้วโอ้้าปนีวอิงกันแลวพอันเนี่ยเจเว้เนาะน่าสนเลตักอนเลตัอกดิบีบีซียตักสอนปะปลว่าเสกเวด้ชิ่ควาเป็นวาเป๋อเเป็นวะจมีตมอเวด buah italy buah sribah buah america buah sribah no pasatana ke titik wetame ka toba tanaka ta uta la ku uta sribane buah sribane o mu di tono tono o mu le ba no a ko tan ne ta ma krima wo we in ne patap pa buah sok ba lo buah te ta sok ba no te ga no buah ma ta sok ba te we da ta lovene kevera staffli safali pa tonyo safali bi do takwa ko lone bale bale krei kwa ba do krei jwe khavera ha bi ra pa no pavera le samwa ji ni no no cha i de wujin ba kito kichi kii no wala ba kwe ba ka ne america russia italy pin pa no เอาเน à à nữa, à à no, ี่ยปลาแล้วเตะตาตะกาเนี lli, réussi, ่ยเตอะเวด้าซูนอิตาลีอปไรบ้ามีบาดาึิฟหะนออไรวมูตะเกตากรูโดเปอร์ฟอลาปตอคอดสเอตาบิตาเบอร์ฟิหะเอาเวที่เวตาโกตาเคเวเป็นเรื่อบ้าเวดอกปลาตะการเนี่ยเนเวดาปมาตากซอดอกปลาูเลีตะการ ปาลาระกิตากตากูตกันนี้เหรอนอสีเวด้าดิเนดอปกเวดาทัวซุ่มยิงเอาไว้ให้รับแกเหรอแห้การคู่ดูลันจอดเลบลืมๆๆหรอเยอะกับข้าที่เยอกกับเปลขาวที่ปเนาะอาการชีย่อมลอเจียนอะไรลยวเราเปลือกิทว่าเออต่างกันเ่ยไม่ข้าเราปมมหงึ่งบปให้เนียไม่ขาพูตาไปาให้เนีย လမေခါလာပကွာလာအဓုတိဂေတအတပိတခလီဝတိပနေနမလောခြေအာခြေဟောဒနေကေထောကေဝေဒာတာမလဲ့မာကာတာတပ်ဝိခတိဘာကေနလာတိုလ်ဝဲလတတ်တုလဘော့စနီးယားညေနောနောဝေတကသောတခိုင်းနေနေဝေဒာတသိစုတဲဆောဘာသဒနာကေတမှုတာရတာကုတင်ရကေဖာနေပဒပပလာတော့ကေော်သူငှမငှမချတနီညိုင် บัตปลาเาตองอตลมาเว่อสดบีบ้าเลาบัตถวยบักาดบอสเนียต้พิจารว่าบัตเกาแล้วคบคู่ตนอนีเนาะดอกบัตรปลาตนวนี้เวลาอามีด้วยัตวเพ้วาเนาะเวลาบัตถวยบักาดล้วต้อควบคุมโควดได้คบคุมได้กว่ากำหนดเพอว่าอีดอกพวกตะเทีเสืนอว่าอามีเน่ ဘပတုရလည်းနော်40လာပွဲခါတိကကမလကောသိမ်ပါမိနေပါတမနောမကကောခဲနကချီလီပသဒနာကေပွာခုဒဝေတာဥသလောပတကကတပပခလာသောဝေဒာနိရောသဥသနိအိုနေတပပခလာသောနိအိုတော့တာစညော့ချတဲ့တံလိုင်းဟိုင်းကမေဝေဒာတတ်စုခောကလတဒအပလောပူတခာ

ဖကဖဖနော်ဝေဒါသံမြဝေတာဒီသုတ်ဖတ်တကအနုပတ္တံဘလော်လာတာဒီဟိုနော်ကမြေဝေဒါတာဒီသုတ်ဖတ်တကလပ်ွာလူခုတို့ခြေတင်းမှာဖြစ်ဒီမလာတောက်ဟောမူဘူနော်အတဝဲဤနဲပိုပတ်တာကေတော့တာဒေဝေဒါဒေနဲနော်ဗမ်လပ်ွာဖွေတော်လာတောက်ဟောမူဘူနဲလက်ပေသာပြပါနော် ตรไแล้วบอสเนียตัดดินไขเนยตหูท้อตัดลอเว้ยตัดรกจิโอเลล้อลูก้าชอบกบผู้มาเลยเปขาสีเว้ยกนเนะลก็จอกขาเแล้วตัดนอามานีะขับเข้าเวดูจีเวเนะขับเรลวเดิจีเวอกแลตจีบลเอาไวลูรอเลยกนลูกคาสีเวด่เอาไวด้าเนี่ยตัเกไดเนีลอบบอ์ตัดน่ลานนสิบ เห็บปาปนารอดาตะบุบาอูดิเวตานิเนาะเนาะอะกูตะเนเนเนตะเมมิมิตะปละเนเนาะกัวตะเทดว่ากะบาตาสิเนาะเนาะกะบาตาสเตเกเซตอะตัจุลอกก็โกอะกะจาเมโตมุลบาอะตัสลอกก็โกลอลโพโตลีโตลอะเวตับากะดาตะคันตีบไกเนกะบาตาทดัวเกออะตากมะรีนาเกเนกะปัตาเฮเกอตากมะละอัมเนพอกุสิตุนเนลอโอซุกเลนเลพอเลพอ Peraí, tá junto, para eu fazer